ถ้าพูดถึงชื่อ Bill Gates นะ ภาพแรกที่ขึ้นมาในหัวของทุกคนก็คือ Microsoft แน่นอน แต่ว่าเรื่องราวบทที่ สอง ของเขาเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องที่ทรงพลังแล้วก็น่าทึ่งยิ่งกว่าอัลกอริทึมแรกที่เขาเคยเขียนมาซะอีก ลองนึกภาพตามนะ จากโลกที่ปัญหาใหญ่สุดคือบั๊กในซอฟต์แวร์ ไม่ก็คอมพิวเตอร์ทำงานช้า ตัดภาพมาอีกโลกหนึ่งโลกแห่งความจริง ที่โจทย์มันคือ โรคระบาด คือความยากจน คือขนาดของปัญหามันเทียบกันไม่ได้เลยจริง ๆ และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของเขา และนี่ก็คือแก่นของเรื่องราวที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เลย การเปลี่ยนบทบาทจากราชาแห่งโลกซอฟต์แวร์ สู่ผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ เป็นการเดินทางจากการสร้างอาณาจักรของตัวเอง ไปสู่การสร้างโลกใบนี้ขึ้นมาใหม่ คือภาพจำของคนส่วนใหญ่เลยนะ Bill Gates ก็คือผู้ร่วมก่อตั้ง Microsoft เป็นอัจฉริยะที่ทำให้วิสัยทัศน์ที่ว่าต้องมีคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลในทุกบ้านกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมาได้ ซึ่งเอาจริง ๆ แค่นั้นมันก็เปลี่ยนโลกไปแล้วรอบหนึ่งนะ แต่นั่นมันเป็นแค่บทแรกของเรื่องราวทั้งหมด คำถามคือ แล้วอะไรล่ะ คือจุดเปลี่ยนที่ไม่มีใครคาดคิด อะไรที่มันผลักดันให้ชายที่รวยที่สุดคนหนึ่งของโลก ตัดสินใจเปลี่ยนโฟกัสของชีวิตตัวเองไปเลยแบบหน้ามือเป็นหลังมือ ต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มันไม่ได้ปุบปับนะ ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่มันค่อยๆเป็นค่อยๆไป เริ่มจากช่วงต้นยุค สองพัน ที่เขาเริ่มถอยห่างจาก Microsoft แล้วก็หันมาทุ่มเทกับมูลนิธิ Bill and Melinda Gates Foundation มากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งในปัจจุบันเนี่ย คืออุทิศตัวกับงานการกุศลระดับโลกแบบเต็มเวลาเลย และนี่แหละคือโมเมนต์ที่เหมือนตื่นขึ้นมาเลย มันเกิดขึ้นตอนที่เขาไปอ่านบทความเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บในประเทศกำลังพัฒนา แล้วมันก็ฉุกคิดขึ้นมาว่า เฮ้ย ในขณะที่เรากำลังกังวลเรื่องอัปเกรดคอมพิวเตอร์กันเนี่ย เด็กๆ หลายล้านคนกำลังตายจากโรคที่มันป้องกันได้ง่าย ๆ วินาทีนั้นแหละ ทุกอย่างเปลี่ยนไปเลย แล้วสิ่งที่เขาทำมันไม่ใช่แค่การบริจาคเงินนะ แต่เขานำเอาสิ่งที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จมาใช้ นั่นก็คือสมองของวิศวกร คือเขาเอาตรรกะแบบเดียวกับการเขียนโค้ดมาจัดการกับความวุ่นวายของวิกฤตการณ์ระดับโลก แล้วไอ้ความคิดแบบวิศวกรเนี่ยมันทำงานยังไงกันนะ คือกระบวนการมันชัดเจนมากๆเลยนะ เริ่มจาก หนึ่ง ต้องระบุแก่นของปัญหาให้เจอ สอง รวบรวมข้อมูลให้เยอะที่สุดเพื่อทำความเข้าใจมันจริง ๆ และสุดท้าย สาม คือสร้างทางออกที่มันต้องวัดผลได้แล้วก็มีประสิทธิภาพที่สุด ถ้าจะให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะ มันก็เหมือนกระบวนการของโปรแกรมเมอร์เป๊ะๆเลย ขั้นแรกระบุปัญหาให้ชัดเจนก่อน อย่างเช่น โรคโปลิโอ ขั้น สอง ไปรวบรวมข้อมูลเลยว่ามันระบาดที่ไหน ทำไม ขั้น สาม สร้างทางแก้ที่วัดผลได้ อย่างโครงการฉีดวัคซีน และที่สำคัญมากๆเลยก็คือขั้นที่ สี่ คือการปรับปรุงแก้ไขอยู่ตลอดเวลา ไม่ต่างอะไรกับการ debug โค้ดเพื่อให้โปรแกรมมันดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นแหละ หัวใจสำคัญของแนวทางนี้เลยก็คือ ทุกการลงทุน ทุกบาททุกสตังค์ต้องพิสูจน์ผลกระทบได้จริงในโลกความเป็นจริง จะไม่มีการเดาสุ่ม ทุกอย่างต้องขับเคลื่อนด้วยข้อมูลล้วนๆเพื่อให้แน่ใจว่ามันสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริง ซึ่งมันก็คือหลักการเดียวกับการหาบั๊กในซอฟต์แวร์ไม่มีผิดเลย และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามที่น่าคิดมากๆ เกี่ยวกับมรดกที่แท้จริงของเขา ว่าสุดท้ายแล้ว โลกจะจดจำอะไรมากกว่ากัน ระหว่างโปรแกรม Windows หรือชีวิตของผู้คนนับล้านที่ถูกช่วยเอาไว้ ภารกิจหลักของมูลนิธิเนี่ย คือพุ่งเป้าไปที่ศัตรูตัวฉกาจเลย นั่นก็คือโรคภัยไข้เจ็บที่ป้องกันได้ โดยเฉพาะโรคที่ฆ่าชีวิตเด็กๆ ไปมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับโปลิโอทั่วโลก การทำสงครามกับมาลาเรีย หรือว่าการเร่งพัฒนาวัคซีนสำหรับเชื้อ เอช ไอ วี แต่สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ในแนวทางของเขานะ คือเป้าหมายมันไม่ใช่แค่การบริจาคเงิน แต่มันคือการลงทุนในนวัตกรรม เขาไม่ได้แค่ซื้อวัคซีนมาแจกจ่าย แต่ลงทุนในการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่จะแก้ปัญหาได้ถึงรากถึงโคนเลย ตัวอย่างที่เห็นภาพชัด ๆ เลยนะ คือการแก้ปัญหาที่ต้นตอของมัน อย่างเช่น การให้ทุนพัฒนาระบบสุขาภิบาลแบบใหม่เอี่ยม หรือการคิดค้นนวัตกรรมห้องน้ำสำหรับชุมชนที่ไม่มีระบบประปา ไปจนถึงการปฏิรูปการศึกษา เพื่อตัดวงจรความยากจนให้ได้ นี่คือการมองไปข้างหน้า แล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงที่มันยั่งยืนจริง ๆ และประโยคนี้อาจจะสรุปการเดินทางของเขาได้ดีที่สุดเลย คือสนามรบของเขาได้เปลี่ยนไปแล้ว จากโลกดิจิทัลที่เขาสร้างมันขึ้นมากับมือ สู่โลกแห่งความเป็นจริง ที่เขาตั้งใจจะรักษาและกอบกู้มันไว้ และพอเรามาดูภาพเปรียบเทียบมรดกของ Bill Gates แบบนี้แล้ว มันน่าทึ่งมากเลยนะ คือบทแรกเนี่ยคือ Microsoft Windows ที่เข้ามาเปลี่ยนวิถีชีวิตและการทำงานของเราทุกคน แต่บทที่ สอง คือชีวิตผู้คนนับล้านที่รอดพ้นจากโรคภัยและความยากจน ซึ่งถ้ามองในมุมของมนุษยชาติแล้ว บทที่ สอง นี้อาจจะเป็นมรดกที่ยิ่งใหญ่และก็มีความหมายมากกว่าด้วยซ้ำ เรื่องราวของเขาเลยไม่ใช่แค่เรื่องของมหาเศรษฐีคนหนึ่งนะ แต่มันเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราทุกคนกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันว่า มรดกที่แท้จริงที่คนคนหนึ่งอยากจะสร้างและทิ้งไว้บนโลกใบนี้ มันคืออะไรกันแน่